ก็ สวัสดีครับ FC สำหรับวันนี้ ผมก็จะ พามาล้าง แอร์โฟร์ นะครับ ตัวนี้นะ แอร์โฟร์ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ ตรวจวัดอุณหภูมิ และปริมาณอากาศก่อนเข้าสู่เครื่องยนต์ แล้วก็ส่งค่าที่ได้ผ่านกล่องควบคุม ECU เพื่อสั่งจ่ายส่วนผสมระหว่างอากาศและเชื้อเพลิง ให้เป็นไปตามอัตราส่วนที่เหมาะสมในการเผาไหม้นะครับ ถ้าหากว่า แอร์โฟร์ สกปรกนะครับ มีอาการสะดุดนะครับ รอบไม่นิ่ง เร่งไม่ขึ้นนะครับ อืดหรือเบาดับ นะครับ ตำแหน่งของ แอร์โฟร์ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ข้างมือก็จะมี ไขควงครับ ถอดออก ต้องระวังนะน็อตร่วงนี้หายากนะครับ โอเค ถอดออกมาเลยนะครับ กิบตัวนี้ออกครับ มาแล้ว สายไฟไม่ต้องถอดนะครับ ก็ ล้างอย่างนี้เลยนะครับล้างในตัวรถเลย เดี๋ยวผมจะมีสเปรย์มาล้างนะครับ ผมก็จะใช้สเปรย์ตัวนี้นะ Contact Cleaner เกตซุน ครับ มันก็จะใช้พวกล้างพวก แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แอร์โฟร์ Sensor ประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งที่เราจะล้าง ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม กับ ตรงนี้นะครับเราจะฉีดล้าง นะ พอแล้วนะครับ ไม่ต้องเยอะ ทิ้งไว้สักพักให้มันแห้งนะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ให้มันขาว แท่งมันจะขาวนะครับ ด้านใน เป็นเซ็นเซอร์นะ เป็นตัวเซ็นเซอร์จับ มวลอากาศนะครับ ในท่อ เราจะเช็ดท่อ ก็หลังจากที่เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกับคืนสู่ที่เดิม นะ เดี๋ยวก็จะไปลอง สตาร์ท รถดูนะครับ ก็จะให้ดูที่รอบเครื่องนะครับ ตอนนี้สตาร์ทแล้ว ก็ก่อนหน้าล้างทำความสะอาดแอร์โฟร์ รอบสวิงไปที่ 2,000 เลยนะครับ เวลาจอดนะครับ นี่ก็จะ น่าจะนิ่งแล้ว โอเคนะครับ ก็ ล้างเองนะครับ ไม่ได้ยาก นะ ก็ ทำเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้าศูนย์ให้เสียตังค์นะครับ ส่วนใครจะใช้น้ำยาตัวไหนล้างก็แล้วแต่สะดวกนะ น้ำยาตัวนี้ผมก็สั่งมาจากออนไลน์นะครับ เป็นน้ำยาล้าง แผงวงจร แอร์โฟร์ โดยเฉพาะนะครับ ก็ใช้งานให้ถูกประเภทแค่นั้นเอง โอเค คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ